ไม่มีทางที่ฉันจะทำแบบนั้นหรอก ไม่ใช่ว่านี่มันดีกว่าการตามหาผู้หญิงแบบนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าเธอพูดเองหรอกเหรอ ฉันจะทำตามความปรารถนาของผู้ชนะนะ แต่มันก็มีขีดจำกัดนะ ฉันจะไม่ออกไปไหนกับเด็กแบบนายหรอก หรือว่าเธอมีคนที่รักหรือสามีแล้วงั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่มีของแบบนั้นหรอก แต่เธอบอกว่ามันไม่มีปัญหาถึงแม้ผู้หญิงคนนั้นจะแก่แล้วก็ตาม นายเรียกใครว่าแก่กันยะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะ ฟังฉันก่อนนะ เลือดผสมระหว่างแม่มดกับราชวงศ์นะ ไม่ใช่อะไรที่คนปกติจะคิดได้หรอกนะ แค่ใครคิดแบบนั้นก็ถูกหาว่าบ้าแล้วล่ะ ข้าก็อยากให้มันเกิดขึ้นเหมือนกันแหละนะ นายนี่มันสมกับเป็นลูกหลานของเลกิอุสเลยจริงๆพวกนายทั้งคู่ต่างก็มีนิสัยแปลกๆเหมือนกันทั้งนั้น เธอพูดอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะ อย่างไรก็ตาม มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน นายอยากจะให้ความปรารถนาแบบนั้นเป็นจริงเหรอ ตอนนี้ฉันน่าจะเป็นคุณยายทวดของนายแล้วนะ เข้าใจแล้ว ข้าไม่รู้ว่าท่านปู่ทวดจะออกมาสาปข้าในหลุมฝังศพไหมนะ แต่เอาจริงๆเลย ถึงแม้เขาจะทำ แต่ข้าก็ไม่ยอมแพ้หรอก นายกำลังพูดเรื่องอะไรนะ ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงกับนายเลยนะ เรื่องเวลาสำหรับเธอแล้ว แค่80 ปีอยู่กับข้าคงไม่เป็นปัญหามากนักหรอก ปัญหาไม่ใช่เรื่องนั้น แล้วแบบนี้ล่ะ จะเป็นยังไง ฉันจะดัดแปลงสมองน้อยๆของนายจนกว่านายจะกลายเป็นไก่ และส่งนายไปอยู่ในฟาร์มตลอดชีวิต เฮ้ ถ้าเธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอทำอะไรแบบนั้นหรอกก็ เธอควรจะคิดใหม่อีกรอบนะ อะไรนะ ทำไมนายถึงพกอาคาเชียตลอดล่ะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสมบัติระดับชาติไม่ใช่หรือไง นี่มันเป็นมากกว่าสมบัติธรรมดาอีกนะ ดาบที่ราชวงศ์ฟาเซสได้สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น อาคาเชีย มีเพียงเล่มเดียวในโลกเท่านั้นที่มีพลังมหาศาลในการต้านทานเวทมนต์ ว่ากันว่ามันเป็นภัยพิบัติสำหรับผู้ใช้เวทมนต์ แม้แต่แม่มดเช่น ทิชาน่าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น มาคุยกันต่อเถอะ ตกลง เธอควรจะปล่อยวางบ้างนะ นายมันแปลกประหลาดดื้อรั้นจริงๆเลย นายควรจะยอมแพ้เรื่องนี้ได้แล้วนะ ข้ามั่นใจว่าพวกเรานั้นเท่าเทียมกันนะ เธอรู้ไหม ข้าได้ยินว่าเธอเคยอาศัยอยู่ปราสาทของราชวงศ์ฟาเซสประมาณ70 ปีก่อน ประมาณครึ่งปีแหละนะ ฉันได้ปลูกดอกไม้และสอนเวทมนต์ที่นั่น มันสนุกมากเลยละ นั่นเป็นความปรารถนาของปู่ทวดงั้นเหรอ ไม่ ถ้าอย่างนั้น1 ปี ออกจากหอคอยนี่แล้วไปอยู่ปราสาทราชวงศ์ฟาเซสเป็นเวลา1 ปี ในฐานะผู้พิชิตหอคอยแห่งนี้ นี่คือความปรารถนาของข้า ถ้าแค่นี้เราก็ได้ใช่ไหมล่ะ1 ปีนั้นมากกว่าเมื่อ70 ปีที่แล้วอีกนะ ตอนนี้ ถ้าแค่นี้เราก็ไม่มีปัญหา ตกลง ฉันจะออกจากหอคอยนี่ในฐานะผู้พิทักษ์ของนายละกัน จากวันนี้ไปเป็นเวลา1 ปี นายได้ทำสัญญากับฉันแล้ว ตกลง เธอทำอะไรนะ ฉันไล่เครื่องหมายไว้ที่ตัวนายนะ พวกเราจะออกไปตอนนี้ อย่าเพิ่งปิดประตูนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ลิโทล่า รับทราบค่ะ ออกไปอยู่ข้างนอกเหรอ ถ้าเกิดเธอเปลี่ยนใจระหว่างที่พวกเราอยู่ที่นั่น เธอจะอยู่ที่ปราสาทนั่นตลอดไปก็ได้นะ ในฐานะภรรยาล่ะนะ <laughs> เฮ้ย ไม่มีทางซะหรอก ด้วยเหตุนี้การเดินทางของพวกเขาจึงเริ่มต้นขึ้น เจ้าชายต้องสาปแม่มดจันทราคราม ได้เริ่มเรื่องราวอันเป็นตำนานแสนยาวนานของพวกเขา ถ้าหากกาลเวลาได้ย้อนกลับคืนมาอีกครั้ง พวกเขาจะปรารถนาถึงสิ่งใดกัน นี่จะเป็นเรื่องราวที่จะย้อมสีท้องฟ้าทั้งหมดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง อันนี้จะเป็นเครดิตของทางผู้แปลนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับใครที่อยากจะอ่านต่อนะครับ ขออภัยสำหรับการอัพคลิปช้าของผมนะครับ มันมีสาเหตุนะครับ ไม่ใช่ข้ออ้างแต่อย่างใด หรือเปล่าวะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีการบ้าน ที่ผมต้องปวดหัวกับมันนะครับ มันไม่ค่อยมีเวลาพากย์นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมต้องไปมอบตัวเพื่อจะขึ้นม.4 นะครับ ผมไปมาแล้ววันนี้ ตอนประมาณสัก 10 โมงนี่แหละ แล้วก็ รู้สึกว่าพากย์ได้ห่วยแตก กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย สำหรับใครที่จะ donate ผมก็สามารถเชิญ donate ทางนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะสนับสนุนผมนะ ช่วงนี้ขาดไมค์ ดูดิไมค์ยังแตกแตกเลย